คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวธัญว่าถูกใจคนรู้ใจแมว ตอนนี้เราติดต่อได้เป็นที่เรียบร้อยครับสวัสดีครับคุณเอ๋
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
จังหวะคล่อมกันนิดหน่อยสบายดีนะคะ
<laughs> เสียงดีเลยนิดนึงค่ะพี่สบายดีค่ะ
นะฮะล่าสุดนี้เราคุยกันเมื่อประมาณสัก4
จ้ะสบายดี
เดือนที่แล้ว
เมื่อตอน เดือนตุลาเนาะพี่แจ๊คเนาะ
ประมาณ4 เดือนใช่ใช่ประมาณสักเดือนตุลา
ใช่ใช่ประมาณเดือนตุลาใช่ค่ะ
โอเคครั้งนี้
อันนั้นผีงุ้งงิ้งของหนู
ครับผมครั้งนี้คุณเอ๋มาพร้อมกับเรื่องที่มีรุ่นน้องเล่าให้ฟัง
ใช่ค่ะใช่
เกี่ยวกับเรื่องในครอบครัวเขาที่คุณแม่เนี่ยมีอาการเปลี่ยนไปจนเป็นที่มาของเรื่องนี้แม่ที่เปลี่ยนไป
เป็นเรื่องของรุ่นน้อง ใช่ค่ะ
อ่ะเป็นยังไงเรื่องนี้คุณเอ๋ครับ
ใช่ค่ะ ค่ะก็ก่อนอื่นต้องสวัสดีพี่แจ๊คทีมงานแล้วก็
ครับ
The Ghoster ทุกคนเลยนะคะ
ครับ
ไม่ได้เจอกันนานคิดถึงแต่ว่ายุ่งๆช่วงนี้เลยจะไม่ค่อยได้มาเล่าเนาะ
ครับ
จริงๆเรื่องนี้น้องก็ฝากไว้นานแล้วเหมือนกันนะคะแต่ว่าเพิ่งจะแบบว่ากลับมาทบทวนบอกวี่ไว้ตั้งนานแล้วนะคะ
อืม
ก็ เรื่องนี้เป็นเรื่องของน้องที่รู้จักกันค่ะเขามาเล่าให้ฟัง
ครับ
เดี๋ยวถ้าเอ๋พูดเร็วไปยังไงบอกได้นะคะ
แต่ตอนนี้เสียงมันอู้อู้
ค่ะ พูดมากไหมคะเพราะว่านี่เอ๋ก็คุยปกตินะคะ
อืม
ไม่ใช่เขาดีขึ้นไหมคะเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บมันจะ
เดิน หาที่
นี่คือเอาโทรศัพท์แนบหูปกติถูกไหม
ใช่ค่ะใช่ใช่
โอเคไม่ได้เอามือป้องอะไรใช่ไหม
ไม่เลยไม่เลยคุยปกติเลยค่ะ
โอเค งั้นลองพูดเสียงดังกว่านี้สักนิดหนึ่งนะคุณเอ๋นะ
ได้ค่ะ
โอเค
ได้ค่ะ
ได้เลยจ้ะ
<coughs> โอเคนะคะคือเรื่องนี้น้องเขาเล่าให้ฟังนะคะคือเพื่อที่จะให้เรื่องราวมันเล่าไปแล้วก็ไม่สะดุดเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอ๋ก็เหมือนกับว่าเอาตัวไปอยู่ในเรื่องเหมือนกับ เพื่อนๆที่เล่ากันเลยแล้วกันนะคะจะได้ไม่งงเพราะว่าค่อนข้างจะมีตัวละครหลายตัว
ครับ
ค่ะพี่นะ เริ่มจากว่า คุณป้าเนี่ย ได้เล่าให้ฟังว่า หลังจากที่คุณแม่แต่งงานได้ไม่นานเนี่ย
อืม
สมัยก่อนนะคะย้อนไปก็หลายปีแล้วนะคะเป็น10 ปีแล้วว่าค่ะ
ครับ
แม่เขาแต่งงานได้ไม่นานเนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในบ้านปู่
อืม
เล่าให้ฟังก่อนว่า บ้านคุณปู่เนี่ยจริงๆเป็นครอบครัวใหญ่นะคะซึ่งในครอบครัวนี้เดิมมันจะมีบ้านอยู่หลังเดียวก็คือบ้านของคุณปู่นะคะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่งเป็นบ้านหลังใหญ่เลย ทีนี้พอต่อมาลูกหลานก็ได้แต่งงานนะคะแยกครอบครัวออกไปแต่ก็ยังปลูกบ้านในบริเวณเดียวกันนะคะส่วนมากบ้านนอกเราจะเป็นแบบนี้ค่ะพี่แจ๊คก็คือ
ครับ
ออกไปแต่ก็สร้างบ้านอยู่ในที่เดียวกันเพราะก็มักจะมีที่นะคะ
ครับ
ทีนี้บ้านเนี่ยนะคะก็จะมีปลูกกันก็คือบ้านหลังใหญ่ที่บอกคือบ้านปู่ละ
อืม
แล้วก็อีกหลังนึงก็จะเป็นบ้านของ ย่าลุงกับป้า
ครับ
นะคะคือคุณป้าคือคนที่เล่าเรื่องนี้แหละค่ะ
อืม
บ้านของลุงกับป้านี่จะอยู่กันคือคุณลุงคุณป้าแล้วก็หลานสาววัย4 ขวบชื่อน้องมาหยา
ครับ
นะคะน้องมาหยา
อืม
แล้วก็ อีกหลังนึงนะคะที่ปลูกถัดมาเนี่ยก็เป็นบ้านของย่าน้อย
อืม
ย่าน้อยนี่เป็นน้องสาวของปู่ค่ะ
ครับ
คือย่าน้อยเนี่ยอยู่กับอากล้า อากล้าเนี่ยเป็นลูกของปู่นะคะเป็นลูกคนรอง
อืม
คือคุณปู่เนี่ยมีลูกคือคุณพ่อของน้องเขาแล้วก็อากล้า
อืม
ทีนี้เนื่องจากว่า คุณย่าน้อยเนี่ยไม่ได้มีครอบครัว ก็เลยเลี้ยงอากล้ามาตลอดอากล้าก็เลยไปอยู่กับคุณย่าน้อยเพราะว่าคุณปู่เนี่ยมักจะไปวัดนะคะส่วนมากคุณปู่ก็จะอยู่วัด
ครับ อืม อืม
คุณปู่นี่เป็นผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านค่อนข้างจะนับถือเนาะ
อืม
แล้วก็ค่อนข้างจะมีฐานะนิดนึงอะค่ะ
อืมโอเคแป๊บหนึ่งคุณเอ๋โอ้โหตอนนี้ทุกข้อความเลย
เพราะว่า ค่ะ
ลองเปิด speakerphone คุยกับผมไหมลองดู
เปิด speakerphone เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะแป๊บ
อืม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 ได้ฮะได้ฮะ เพราะว่าตอนนี้บอกคนโอ้โห ทั้งหมดเลยทุกข้อความเลยว่าฟังไม่รู้เรื่องเลยแต่ผมฟังรู้เรื่องนะผมฟังรู้เรื่อง
หรอคะ แล้วอย่างนี้จะดีขึ้นไหมคะพี่
อันนี้ใช้ speakerphone ถูกไหม
ใช่ค่ะใช่
อ่ะเอาออกห่างๆปากเลยฮะ
ค่ะ
อ่ะประมาณนี้อ่ะน่าจะดีกว่ามา
พอได้ไหมคะ ค่ะ
จ้ะ
ถ้ายังไงก็บอกนะคะ
จ้ะจ้ะ
ถ้า โอเค เอ๋ก็จะได้ยินเสียงพี่แจ็คเบานิดนึงเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ
ครับ
เปิดเสียงนิดนึงโอเค
อ่า
อันนี้พอจะดีขึ้นละ
ครับ
ค่ะ ทีนี้ คุณปู่เนี่ยเป็นคนที่ชาวบ้านเขาเคารพนะคะแล้วก็ค่อนข้างจะมีฐานะเพราะว่าคุณปู่เป็นคนขยันตั้งแต่คุณทวดเขาขยัน
ครับ
ทีนี้มีชาวบ้านอีกคนนึงนะคะที่อยู่ที่บ้านกับคุณปู่ก็คือตามด นะคะ ตามดเนี่ยไม่ได้เป็นลูกของคุณปู่นะคะเป็นลูกบุญธรรมที่คุณปู่เอามาเลี้ยงเนื่องจากว่าชาวบ้านเขามีอยู่ครอบครัวนึงเขาเลี้ยงไม่ไหว
ครับ
ก็เลยยกให้เป็นลูกคุณปู่
ครับ
ทีนี้บ้านคุณปู่เนี่ยเป็นลักษณะของบ้านคุณปู่นะคะจะเป็นบ้านไม้สองชั้น
ครับ
ตามชนบททั่วไปเลยค่ะ ทีนี้พอคุณแม่ย้ายมาอยู่ที่บ้านเนี่ย ก็อย่างที่บอกอะค่ะว่าคนที่จะอยู่เป็นเพื่อนคุณแม่ก็จะมีแต่อามด
อืม
เพราะว่าคุณปู่ก็อยู่วัดคุณพ่อนี่จะกลับมาที่บ้านประมาณสัปดาห์ละครั้ง
ครับ
นะคะแล้วอีกสองบ้านเขาก็แยกย้ายบ้านกันไปอะค่ะ
ครับ
นี่ตอนแรกๆอยู่ก็โอเคนะคะอยู่มาเป็นปีก็ไม่ได้มีอะไรจนอยู่ๆมันแปลกตรงที่ว่าคุณแม่เริ่มมีอาการเหม่อลอย
อืม
เหมือนพูดกับใครก็ไม่รู้เรื่องอะค่ะ
อืม
จะพูดหรือทำอะไรก็มีปัญหาตลอดเลย
ครับ
ทีนี้คนรอบๆตัวก็มีความไม่พอใจทั้งๆที่ มันแปลกอะจนย่าน้อยบอกเอ๊ะมันแปลกนะเพราะธรรมดาคุณแม่เนี่ยเป็นคนที่ชาวบ้านจะรักมากเลยเพราะว่าแม่เป็นคนดีมีน้ำใจ
อ่า อ่า
แล้วก็เป็นคนขยันพูดเพราะเลยแหละ
ครับ
นี่ย่าน้อยก็ว่าเอ๊ะมันต้องมีอะไรผิดปกตินะ ก็สังเกตมาตลอดก็บอกคุณปู่อะค่ะ
อืม
จนกระทั่งมีอยู่ครั้งหนึ่ง คุณย่าน้อยรู้สึกว่าเอ๊ะดูแม่จะเหม่อลอยผิดปกติและไม่ได้แล้ว
ครับ ครับ
ให้อากล้าเนี่ยไปตามปู่ที่อยู่ที่วัด
อืม
ค่ะซึ่งธรรมดาปู่เนี่ยปฏิบัติธรรมไปทีนึงก็หลายวันบางทีก็เป็นเดือนอ่ะ รอบนี้ปู่หายไปประมาณเดือนครึ่งนะคะ
ครับ
นี้ อากล้าก็เลยไปตามพออากล้าไปตามเนี่ยคุณปู่กลับมาปุ๊บพอเจอคุณแม่ปั๊บ สิ่งแรกเลยค่ะที่ปู่ทำก็คือปู่รีบเดินขึ้นไปบนหิ้งบนบ้าน
อืม อืม
คือ ชาวบ้านแถวนั้นน่ะนะคะจริงๆก็ชาวบ้านที่แถบนั้นนะคะเป็นภาคใต้อะนะคะ
อืม
เขาก็จะมีหิ้งบรรพบุรุษ
ครับ
ของเขาอะค่ะแล้วก็จะวางไว้อยู่บนบ้านจะมีห้องต่างหากเลย
อืม
ห้องนี้จะถือเป็นห้องพิเศษของบ้านเลยอะค่ะ
ครับ
จะไม่ค่อยมีใครเข้าไปยุ่งอะนะคะ คุณปู่ก็เดินขึ้นไปบนห้องนั้นนะคะไปดูหิ้งบนบ้าน
อืม อืม
ซึ่งจริงๆบนห้องนั้นอะข้างบนสุดเนี่ยหิ้งจะไม่ได้วางอะไรเลย
ครับ
นะคะจะเป็นหิ้งว่างๆเปล่าๆเลย และด้านล่างเนี่ยมีกรวยใบตองวางคว่ำอยู่
อืม
แบบชี้ปลายขึ้นฟ้านึกออกใช่ไหมคะเหมือนกับกรวยใบตองคว่ำอะค่ะพี่
ครับ
ซึ่งปกติเนี่ยกรวยเนี้ยก็จะไม่วางแบบนั้น
อา
เขาจะวางนอนเอาไว้
อา
ปู่ไม่ได้ แตะต้องอะไรเลยนะแต่โกรธมากเลยปู่เรียกทุกคนมารวมกันเลยแล้วก็ถามทุกคนโดยเฉพาะอามด
อา
เพราะว่าอามดเนี่ยอยู่บ้านเดียวกับ เป็นคนเดียวที่อยู่บ้านหลังนี้เพราะบ้านหลังนี้ธรรมดาจะมีคุณปู่อามดและแม่ค่ะแล้วก็พ่อ
ครับ อืม อืม
แล้วคุณปู่ก็เรียกอามดถามว่าเอ้ย คือยังไง
อืม
เพราะว่าเป็นนอนมาอยู่บ้านนี้นี่อะไรอยู่กันสองคนเป็นยังไงอะไรเงี้ยแต่ปู่ก็ไม่ค่อยอะไรกับแม่ก็จะถามแม่นะคะ
ครับ ครับ
มดก็บอกว่า ก็เห็นวันก่อนเห็นมายามาเล่นในห้องพระนะแต่ไม่รู้ว่าไปเล่นที่กรวยที่ตายายด้วยหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะเล่นที่ตายายค่ะ
อืม อืม อืม
แต่ว่าคนอื่นๆนะก็ไม่เห็นว่ามีใครเข้ามายุ่งอยู่แล้วนะเพราะว่ามันเป็นห้องที่แบบทุกคนเคารพอ่ะ
ครับ
จะเข้าก็ต่อเมื่อเป็นวันพระใหญ่ที่จะต้องเข้ามาสวดมนต์ไหว้พระนั่งสมาธิแล้วก็จะเป็นช่วงวันศาสตร์ที่จะต้องทำพิธีไหว้ผีตายายอะค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้พอป้าเขาได้ยินปุ๊บ ป้าก็ไม่พอใจเลย
อืม
โกรธอามดว่าอ้าวอามดจะมาโทษลูกป้าได้ไงอ่ะจะมาโทษน้องมายาได้ยังไง
ครับ
เขาโกรธนะ ปู่ก็เลยหันไปถามมายาว่า มายาลูกหนูว่าเข้ามาเล่นหรือเปล่า
อืม
คือมายาเด็กน้อยอะค่ะแกก็ไม่รู้เรื่องแกก็บอกว่าอ๋อมาเล่นค่ะ
อืม
แบบมาปีนเล่นค่ะอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เล่นไปเรื่อย ทุกคนก็เลยเข้าใจแล้วโอเคถ้างั้นก็คงมายาแหละที่ไปรื้อหิ้งตายายเล่นก็เลยทำให้ผีตายายไม่พอใจ
ครับ อืม
คุณปู่ก็เลยให้ คุณแม่ค่ะจัดพานดอกไม้มาไหว้ขอขมาผีตายายแล้วก็ให้ถือศีลแปดเป็นเวลา3 วัน
อืม
คุณแม่ก็ทำตามที่บอกอะค่ะ
ครับ
ส่วนคุณป้ากับลุงอะก็มาขอโทษแม่แหละว่าขอโทษนะที่มาหยาลูกแกทำให้แม่ต้องเดือดร้อน
อ่า
ฝ่ายอากล้านี่ไม่เชื่อ
อ่า
อากล้าบอกมันเป็นไปไม่ได้นะที่จะเป็นมาหยา
ครับ
เพราะว่าไอ้กรวยอะ มันคือธรรมดากรวยมันจะวางนอนใช่ไหมคะก็มีของไหว้แต่นี่กรวยมันวางคว่ำอะ
ครับ อืม
นี่กรวยผีตายายอะ
อืม
ถ้าเป็นเด็กอะเด็กมันไม่น่าจะเล่นแบบนี้น่าจะปัดหล่นไปเลยหรืออะไรมากกว่า
หมายถึงว่าถ้าวางคว่ำเนี่ยแสดงว่าต้องตั้งใจวางถูกไหม
ถูกถูกค่ะ
เออและดังคือถ้าเป็นเด็กเด็กไม่น่าจะตั้งใจวางได้ขนาดนั้น
ใช่ค่ะพี่ใช่
อ่าอ่า
เด็กไม่น่าจะวางได้เพราะเหมือนจงใจเหมือนที่แจ็คว่าเลย
อ่า
ทีนี้ในช่วงเวลา3 วันนะคะที่แม่ถือศีลแปดเนี่ย
ครับ ครับ
พอช่วงโพเพเนี่ยถ้าทางบ้านเอกก็จะเรียกว่าผีตาพระอ้อม
ครับ
ช่วงโพเพ มุ้งมิ้งเนี่ยบ้านเรียกอะไรมุ้งมิ้งเนี่ยนะ
อืม
แม่จะมีอาการทุรนทุราย
อืม
นั่งไม่ติดที่หนาวสั่นนะคะแล้วก็ต้องเดินวนรอบบ้านนะรอบสวนนะไปเรื่อยๆเลยอะค่ะ
ครับ
จนค่ำเลยนะคะถึงจะกลับเข้าบ้านได้เป็นปกติอะ
อืม
พอครบ3 วันน่ะพอถึงวันที่4นะคะซึ่งเป็นวันโกนเนี่ย
ครับ
ปรากฏเข้าไปที่บ้านแม่หายไป
อืม
แม่หายไปจากบ้านโดยที่แบบไม่มีใครรู้เลยนะว่าแม่ไปไหน
ครับ
ทีนี้พอวันรุ่งขึ้นที่เป็นวันพระน่ะปู่ก็เลยเอาคือไปทำพิธีอย่างปกติอะค่ะ
อืม
ก็คือทำพิธีไหว้ผีตายายอะนะคะลูกหลานก็ต้องมาช่วยกันล้างหิ้งเก็บของอะไรต่อมีอะไรช่วงเช้าคุณปู่ก็พาทีมไปยกปิ่นโตไปวัดก่อน
ครับ
ตอนที่ไปถึงวัดปุ๊บเนี่ยถวายอาหารอะไรเสร็จให้พรอะไรเสร็จ หลวงพ่อที่นับถืออะค่ะ
อืม
ท่านก็เดินมาบอกปู่ว่า มีกรรมอะช้าก็เร็วก็ต้องใช้กรรมนะ
อ่า
ใจก็ล้างกรรมให้ไม่ได้
อ่า
พูดอย่างเงี้ยแล้วท่านก็เดินไป
ครับ
คือแต่คุณปู่ท่านก็ไม่ได้ว่าท่าทางจะแปลกอกแปลกใจอะไรนะเมื่อหลวงพ่อพูดเนี่ยก็คุณปู่ก็พยักหน้าเหมือนกับว่ารับรู้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ทีนี้พอกลับมาถึงที่บ้านเนี่ย พอช่วง มาถึงก็สายๆอะนะคะพอตอนเที่ยงปุ๊บตะวันตรงหัวเนี่ยคุณปู่ก็เริ่มทำพิธี
อืม
อากล้าเนี่ยรับหน้าที่เป็นคนไปแบบ เปิดกลวยยกกลวยตายายอะค่ะ
อืม
อันเดิมออกจากหิ้งเนื่องจากว่าเป็นผู้ชายอะค่ะคือธรรมดาเขาจะให้ผู้ชายทำคุณพ่อน้องเขาก็ไม่อยู่
อืม
ลุงเขาก็ขาเจ็บลุกนั่งไม่สะดวกอากล้าก็เลยรับหน้าที่ไปยกกลวยที่คว่ำขึ้นมา
ครับ
ปรากฏว่าพอเปิดกรวยอะค่ะพี่แจ๊ค
อ่า
สิ่งที่เห็นก็คือเศษผม
เฮ้ย
ที่ถูกตัดออกเป็นเส้นสั้นๆนะพี่
อ่า
แบบยาวประมาณหยิบมือนึงเลยนะคะ
อา
แล้วก็เป็นกองเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็มัดเอาไว้กับเส้นด้ายสกปรกอะแบบที่แบบ
เฮ้ย
เลอะเลือดเลอะหนองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา
แล้วก็มีเหมือนเศษไม้ผุชิ้นเล็กๆเศษดินแห้งๆอยู่ด้วยอ่ะ
อืม ครับ
คือทุกคนตกใจมากเลยอามดนี่กลัวจนตัวสั่นเลยวิ่งหนีออกไปเลยนะคะ
อา
แล้วส่วนป้าเนี่ยก็เอามาหยามากอดเอาไว้เป็นห่วงลูก
ครับ
แล้วก็ตาเนี่ยมองไปที่หิ้งแบบทั้งกลัวแล้วก็ทั้งโกรธ
อืม
ตาแดงเลย
อืม
ไม่พูดไม่จาด้วยนะคะแล้วก็อุ้มมาหยากลับบ้านไปเลย
ครับ
ปู่เนี่ยก็เลยบอกให้อากล้าเนี่ยช่วยกันเลาะหิ้งออกเลยนะแล้วก็เอาผ้าขาวอะค่ะมาปูให้ไปเอาผ้าขาวที่บ้านย่าน้อยนะคะมาปูแล้วก็ห่อของทั้งหมดไปแล้วปู่ก็เอาของทั้งหมดเนี่ยค่ะที่มัดเรียบร้อยเนี่ยไปวัด
อืม ครับ
ก็เหตุการณ์ก็ ดำเนินการไปไม่มีอะไรจนผ่านไป4 วันนะคะ
อืม
คือปู่ก็หายไปเลยนะคะเอาไปวัดแล้วก็หายไปเลยพอผ่านไป4 วันน่ะปู่ก็กลับมาพร้อมขันน้ำมนต์
ครับ
แล้วก็ห่อผ้าขาว1 ห่อ แล้วปู่ก็บอกให้ย่าน้อยเนี่ยเตรียมพานใส่ดอกไม้ธูปเทียนนะคะมีดอกไม้มีธูปมีเทียน
อืม
หมากพลูแล้วก็ทางระกำ
ครับ
รู้จักทางระกำกันไหมคะ
ครับ
มันเป็นทางของต้นระกำอะค่ะก็จะมีน้ำยาวๆยาวๆรอบเลย
อืมอืม ครับ
นะคะแล้วก็ให้เตรียมแคร่เอาไว้ที่ใต้ต้นกระท้อน
อืม
นะคะคนกรุงเทพจะเรียกต้นกระท้อนเนาะตรงลานบ้านนะคะแต่ว่าต้นกระท้อนเนี่ยทางใต้อะค่ะทางบ้านบางจังหวัดนะคะเขาเรียกว่าต้นสะท้อน
ต้นสะท้อนอืม
ใช่ต้นสะท้อนค่ะ
ครับ
แต่ว่าบางที่ก็เรียกกันสั้นๆว่าต้นทอนต้นทอนแบบนี้ค่ะ
อืมอืม
ที่ต้องพูดว่าเฮ้ยเล่าชื่อให้ฟังเนี่ยเดี๋ยวจะมีเหตุการณ์ต่อเนื่องอะค่ะ
อืมอืมแต่เล่าช้าๆนะลด speed นิดหนึ่งคุณเอครับครับอืม
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะค่ะค่ะ ทีนี้จากนั้นนะคะจากหลังจากที่เตรียมที่ทางเรียบร้อยเตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยเนี่ยก็ชวนให้อากล้าค่ะ เดินหายเข้าไปในสวนหลังบ้านนะคะ
อา
จนกระทั่งใกล้ค่ำละ
อา
ปู่กับอากล้าก็เดินกลับมา
ครับ
คือจะบอกว่าบ้านที่ตั้งอยู่เนี่ยค่ะบ้านของน้องเขาจะมีสวนรอบเลย
ครับ
นี่ก็เดินเข้าไปในสวนหลังบ้าน
อืม
พอใกล้ค่ำก็กลับมาพร้อมอากล้าแหละแต่ไม่ได้กลับมาแค่2 คนนะคะ
ครับ
พาอีกคนนึงมาด้วย พอจะเดาได้เนาะ
อืม
ว่าคืออามด
ครับ
พาอามดมาด้วย
อืม
พอมาถึงอะค่ะปู่ก็มานั่งขัดสมาธิที่แคร่ค่ะแล้วก็คนอื่นๆก็นั่งกันที่พื้นหน้าแคร่ ปู่ก็สวดคาถาอะไรสักอย่างนะคะพักใหญ่ๆเลย
อืม
แล้วก็หยิบพานที่ให้ย่าน้อยเตรียมไว้อะค่ะส่งให้อามด
อืม
บอกว่าให้อามดเนี่ยยืนยันนะกล่าวคำสัตย์มานะว่าตัวเองอะบริสุทธิ์
อืม
ไม่ได้เป็นคนทำของใส่แม่
อืม
อามดแกก็พูดว่า ก็ปู่กับอากล้าเห็นแล้วอะต้องให้แกพูดทำไมอีก
อืม
คือแกไม่ยอมพูดอะค่ะว่าแกเป็นคนทำ
ครับ อืม
ปู่ก็เลยบอกว่าสิ่งที่อามดทำเนี่ยนะปู่อโหสิให้
อืม
แต่นับจากนี้ไปอะก็ตัดขาดความเป็นพ่อลูกแล้วกัน
ครับ
เพราะว่าสิ่งที่แกทำอะมันเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายและมันก็จะสะท้อนกลับมาหาตัวแก
อืม อืม
ให้แกต้องตกระกำไปชั่วชีวิต
อืม
แล้วก็ให้แกออกไปจากบ้านเลยไม่ให้มาเก็บเบียดที่บ้านนี้อีก
ครับ
อันนี้ก็เลยมันอย่างที่บอกตอนแรกค่ะว่าต้องมีทั้งกิจกรรมแล้วก็ทำพิธีใต้ต้นสะท้อนนะคะ
อืมอืม
นี่คุณป้าก็ยังเล่าให้ฟังต่อเลยนะคะว่าหลังจากวันนั้นผ่านไปได้สักประมาณเดือนนะคะ
อืม
แม่ก็กลับมา ทีนี้ตอนที่แม่กลับมาเนี่ย ป้าก็เล่าให้ฟังว่าช่วงที่แม่หายไปเนี่ยคือแม่ไปบวชชีอยู่ที่วัดที่ปู่ไปอยู่นั่นแหละ
ครับ
คือเรื่องนี้ทั้งปู่ย่าน้อยอากล้าแล้วก็พ่อ เขารู้ตั้งแต่แรก
อืม
แต่ที่เขาปิดเอาไว้เนี่ยเพราะเขากลัวแม่เป็นอันตรายค่ะ คือตอนแรกเนี่ยปู่ให้แม่ถือศีลแปดใช่ไหมคะอยู่ที่บ้านแม่ก็เหมือนจะดีขึ้นนะคะ
ครับ
แต่แม่ก็รู้ว่ามันเหมือนกับมีสิ่งไม่ปกติอยู่ในตัวเองอะ
อืม
แล้วแม่ก็อยู่บ้านไม่ได้แบบที่เล่าให้ฟังอะค่ะมันทรมานอะ
ครับ
แม่ก็เลยขอปู่กลับไปอยู่บ้านแม่นะคะ ปู่ก็เลยบอกอากล้าว่าให้พาแม่ไปฝากหลวงตาน่าจะดีกว่า
อืม
ไปบวชอยู่ที่วัดหน่อย แล้วก็มีย่าน้อยคอยไปอยู่เป็นเพื่อนบ้างในบางวันจะได้ไม่ผิดสังเกตอะค่ะ
ครับ
ส่วนอามดเนี่ยปู่รู้แล้วว่าต้องเป็นคนทำแน่ๆเลยเพราะว่า ตอนที่ทำพิธีไหว้ตายายที่ทำตั้งหิ้งใหม่อะค่ะที่เล่าให้ฟังอะค่ะที่แกวิ่งหนีออกไปเลยอะค่ะ
อืม อืม
นั่นแหละค่ะปู่รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เพราะว่าการที่ทำพิธีแก้แบบนี้คนที่ทำของ จะต้องโดน
อืมเขาก็เลยวิ่งหนี
แล้ว ใช่ค่ะใช่ใช่
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่า มันมีมากกว่านั้นเพราะว่า จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อามดโดนคืออามดเนี่ยแกไม่ได้ทำครั้งเดียวนะคะ
ครับ
แกทำแล้วแกก็ ใส่แบบ มีทำใส่ลงไปในน้ำที่แม่กินด้วยอะค่ะ
โอ้โห
งั้นเวลาแกกินเนี่ยอามดเนี่ยเขาก็จะมีแบบเป็นกระติกน้ำต่างหากอะ
อ่าอ่า
ที่ไม่ปนกับใครอะค่ะ
อ่า
มันก็ใส่ให้คนอื่นกินหรือยังไงไม่แน่ใจว่าคนอื่นด้วยหรือเปล่านะคะแต่กระติกแม่ก็คือเป็นกระติกที่กินน้ำตัวเนี้ย
อืม
ของอามดก็กินต่างหาก
ครับ
ทีนี้มันมีอยู่วันหนึ่งที่แกจะทำลงในบ่อเลยนะคะ
อืม
แล้ววันที่น้องมายา เขาเล่นเนี่ยก็เด็กอ่ะเด็กน้อยอ่ะ
อืม
เขาวิ่งเล่นแล้วเขาเหนื่อยอ่ะพี่ เขาก็มากินน้ำในกระติกของ อามด
ครับ
พอแกกินแล้วก็แกก็กลัวจะโดนดุไงเพราะแกกินน้ำไปเยอะใช่ไหม
อืม
แกก็ไปตักน้ำอะค่ะในถังอะค่ะในโอ่งในคือธรรมดามันจะมีเหมือนไหโอ่งน้ำอะค่ะเล็กๆอะค่ะที่ตั้งเอาไว้นั่นแหละแกตักน้ำมาเติม
อืม
ทำให้อามดน่ะ กินของที่ตัวเองทำเข้าไปเองด้วย
ครับ
เออมันก็เลยเป็นเรื่องเลยอะค่ะว่าแกก็โดนเหมือนกัน
อืม อืม
แล้วพอโดนอย่างนั้นปุ๊บแกก็รู้ตัวค่ะ เออแกก็รู้ตัวทีนี้วันที่ปู่เอาน้ำมนต์กับหอผ้าขาวมาจากวัดอะที่เข้าไปในสวนอะ
อืม
ปู่กับอากล้าน่ะ ก็ไปพบอามดน่ะกำลังนั่งสวดมนต์อะไรสักอย่างอะอยู่ตรงกอกล้วยนางพญา
อืม อืม
บ้านเราจะเรียกกล้วยนางยานะคะจะเป็นกล้วยลูกใหญ่ๆเลยค่ะ
ครับครับอาๆๆ
ปู่ก็สั่งให้อามดอะ ขุดข้างกอกล้วยเลย
อา
อามดก็ไม่ทำ อากล้าก็เลยเข้าไปขุดเองค่ะ
ครับ
ก็พบกล่องที่อามดฝังเอาไว้
อืม
ในนั้นมีทั้งเศษผ้าถุงที่ขอโทษนะคะเปื้อนประจำเดือนแม่อะค่ะ
อา
มัดติดกับเศษไม้ผุ
อา
ผ้าขาวแล้วก็ไอ้ผ้าที่ใช้ห่อศพผีตายโหงอะค่ะ
ครับ
เศษดินป่าช้าอะไรต่อมีอะไรอะซึ่งป้าก็บอกว่าไม่รู้เหมือนกันว่าอามดอะไปเอาของพวกนี้มาจากไหน
อืม
ไปทำมาจากใครอะเพราะอามดแกไม่ยอมปริปากไม่ยอมพูดอะไรเลยอะค่ะ
ครับ
รู้แต่ว่าปู่บอกว่าของอะมันย้อนเข้าตัวอามดแล้วแหละ
อา
เพราะมีคนไปยุ่งกับกลวย
อา
ก็คือตอนที่อากล้าไปยกกลวยขึ้นนะคะ ที่แกไปยกกลวยวันนั้นอะ
ครับ
แล้วก็อามดเองอะ มันสวดทุกวันเนี่ยเพื่อจะสวดแก้ของที่แกโดนนะเพราะแกกินเข้าไปแล้วแกรู้เลยว่าแกโดนของแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม ครับครับ
เลยต้องสวดคาถาทุกวันเลยอะค่ะ
อืม
มันก็เลยแบบ
อืม
เรื่องก็จะแบบ เป็นประมาณนี้ค่ะทีนี้ก็เลยคุยว่า
อืมอืมแล้ว อา
ทำไมอ่ะทำไมอามดต้องมาทำอะไรด้วยอ่ะคือก็อยู่กันก็มีความสุขดีก็รักกันดีอะไรอย่างนี้
อืมอืมอืม อืม
เพราะว่าเขาจะเป็นคนเดียวที่มาอยู่ใกล้ชิดดูแลแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะจนไว้ความไว้ใจแหละ
อืมอืม
ก็เลยแบบ
ครับ
เขาก็บอกว่าก็เพราะว่าเดิมเนี่ย ปู่เนี่ยจะแบ่งทรัพย์สินทั้งหลายให้กับ
อืม
ลูกหลานใช่ไหมคะ
อืม
แล้วในส่วนของพ่อกับอามดเนี่ยก็คนละครึ่ง
ครับ
แต่พอพ่อแต่งงานอ่ะปู่ก็เห็นว่าเอ้ยแต่งงานแล้วแม่ก็มีลูกอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เลยแบ่งเป็น3ส่วนให้พ่อส่วนหนึ่งให้แม่ส่วนหนึ่งเพราะว่าตั้งใจว่าจะต้องให้ต่อกับหลาน
อืม ครับ
แล้วส่วนอามดที่แบบไม่ได้แต่งงานเนี่ยอยู่กับปู่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยปู่ก็ตั้งใจจะยกตรงนี้ให้มันก็เลยสมบัติถูกแบ่งเป็น3ส่วนนะคะ
อาอา
มันก็เลยทำให้เขาแบบไม่พอใจ
อิจฉาอยากได้ก็คือทำของใส่เลย
ใช่ ใช่
อ๋อ
ใช่ใช่ เพราะว่าเขาก็อยู่มาเขาเป็นน้องนะอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อา
ทั้งที่เขาเป็นลูกบุญธรรมนะคะจริงๆแล้วแต่ทุกคนก็รักเขาแหละ
ครับ
ทีนี้พอมาเป็นเหตุการณ์อย่างนี้ก็คุณปู่ให้เขาออกไปนะ
อืม
ก็เขาก็หายไปเลยนะคะหายไปเลยจริงๆแล้วส่วนคุณแม่เองก็
อืม
ไม่ได้ปกติเหมือนเดิมอะค่ะ
อืม
ขนาดแก้ของอะไรแล้วก็เหมือนกับว่าโดนมานานนะคะแล้วโดนกินเป็นน้ำเป็นอะไรไปตลอดอะนะคะคิดว่า
อืม ครับ
มันก็เลยทำให้ยังบางทีก็คุยลอยๆพูดยังไม่ค่อยรู้เรื่องในบาง
อืม
เวลาบางช่วง
อืม
ค่ะเป็นจนกระทั่งเขาเสียแล้วเนี่ยนะคะ
ครับ
อืมพอตอนที่น้องเขามาเล่าให้ฟังเนี่ยคุณแม่ก็เสียไปแล้ว
อืม อ๋อ อ๋อครับอืม
ค่ะ ก็เรื่องประมาณนี้
แล้ว แล้วอามดทราบไหมครับว่าอามดเนี่ยเขาไปทำของพวกนี้ได้ยังไงหมายถึงว่าเขาทำเองหรือมีคนช่วยเขา
เขาคิดคือคุณปู่ว่าต้องมีคนช่วยแต่คือเขาไม่ยอมปริปากเลยอ่ะ
ใช่ เออ
ไม่ยอมปริปากเลยเพราะเขาไม่ได้มีอะไรพวกนี้หรอก
เออ
อืมแล้ว
มันต้องมีการไปว่ามันต้องมีการไปว่าจ้างคนที่เขามี
ใช่ ถูกค่ะ
คนที่เขามี
ถูก มีวิชาอะไรอย่างเงี้ยพี่
คนที่ <laughs> เออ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 ครับ
อืม
อืม
แต่ถ้าเป็นต้องเป็นแล้วต้องเป็นเจ้าว่าจ้างจากที่อื่น
อืม อ่าอืม
เพราะถ้าเป็นในหมู่บ้านนั้นน่ะไม่มีใครกล้าทำแบบนี้แน่เพราะว่าเขารักเคารพปู่กันมาก
ครับ อืม
แล้วก็เป็นลูกศิษย์ปู่กันทั้งนั้นเอาจริงๆเพราะปู่ก็มีวิชา
อืม ครับ
เออทำยังไงก็ไม่สู้คิดว่าน่าจะไปทำจากข้างนอกมาค่ะ
อ่า อ่านะครับน่าจะเป็นเรื่องของมรดกอะไรพวกเนี้ยที่
อื ม ใช่
ตัวเองรู้สึกว่าได้รับมรดกไม่เท่าพี่
ใช่
ก็เลยจะทำของใส่
ใช่ค่ะ
โดยที่ไอการทำของใส่ในครั้งนั้นเนี่ยปรากฏว่าตัวเองดันไปกินของที่จะทำใส่เขาด้วย
ถูกถูก
ของมันก็เลยเหมือนจะเข้าตัวถูกไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะเลยต้องไปสวดตลอดเลยต้องไปสวดทุกวันน่ะ
เออ อืม
สวดเอาของออกอะค่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าหลังจากที่ไปแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้อะนะ
อืม นอนน่าจะลำบากนะคะน่า
เออเออ
ดีไม่ดีของไม่น่าจะโดนแก้ด้วยเพราะว่า
อืม
คือปกติเนี่ย
อืม
คือด้วยตัวบ้านเขาว่าลำบากถึงต้องมาเป็นลูกปู่ใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
แล้วคิดว่าเงินทองที่ไปจ้างอะก็คงต้องใช้เงินทองอะ
อืมอืม
ก็จะใช้เงินทองส่วนเนี้ยเพราะปู่ดูแลดีเหมือนลูกเลยแหละรักทุกคนก็รักแต่พอเขาไปอย่างนี้อะเขาก็ไม่ได้มีอาชีพอะไรอย่างนี้นะคะพี่กลัวว่า
อืม ครับ อืม อืม อืม
ก็ยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะถ้าเขาไม่มีเงินให้แล้วนี้ทางนี้เขาจะอยู่ต่อยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อยู่ก็เขาเงียบหายไปเลยนะคะพี่อืม
ครับ อืม นะอ่ะนั่นคือ
อืม
เรื่องราวทั้งหมดของแม่ที่เปลี่ยนไปปรากฏว่าของที่เอาไว้ไหว้เหมือนกับเป็นบรรพบุรุษโดนทำของใส่ตรงนั้น
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยไม่ได้เป็นคนที่ไปเล่นกลวยตรงนั้น
อืม ไม่รู้เรื่องเลยน้องมายาคือเขาเล่นไปเรื่อยละค่ะเล่นไปก็ไม่ได้มีอะไรอืม
เออ อืมอืม ครับโอเคครับคุณเอ๋นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดของคุณเอ๋นะ
อืม ค่ะ ค่ะพี่ค่ะ
อ่ะ ขอบคุณมากๆคุณเอ๋ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้พวกเราได้ฟังกันนะ
ค่ะพี่แจ๊คยินดีค่ะขอบคุณนะคะ
นะ ขอบพระคุณครับแหม
ไม่
ที่ตอนจบเสียงชัดใช่
จริงป่ะ
<laughs> จริง เสียงใสเลยตอนเนี้ย
โทรศัพท์เดี๋ยวหนูต้องไปเปลี่ยนแล้วล่ะพี่ไปเปลี่ยนโทรศัพท์
ไม่ต้องหรอกคืออันเนี้ย ตอนเนี้ยคุยแบบไหนเนี่ยอันเนี้ยชัดเลย
เฮ้ยอยู่ที่เดิมเลยพี่ไม่อะไรเลย
<laughs> ก่อนหน้านี้เสียงอู้ใช่เออ
ไม่อะไรเลย จริงว่า
โอเคได้คุณเอ๋ไงขอบคุณมาก
เออ ค่ะค่ะพี่ขอบคุณนะคะเจอกันรอบหน้าค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ๆครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว